วันนี้หลังจากคุณแม่ป้อนน้องปูนทานข้าวเสร็จแล้วก็แกะส้มเป็นผลไม้หลังอาหารให้ลูกชายกิน คุณแม่กลัวเมล็ดส้มจะติดคอน้องปูนจึงแกะเอาเมล็ดออกมาและวางไว้ข้างๆจาน ระหว่างที่กำลังป้อนผลไม้ให้ลูกชายอยู่นั้นเสียงโทรศัพท์ในห้องนอนก็ดังขึ้นคุณแม่จึงเดินไปรับโทรศัพท์ น้องปูนนั่งอยู่คนเดียวเมื่อมองเห็นเมล็ดส้มที่ถูกวางทิ้งไว้ข้างจานจึงหยิบขึ้นมาเล่น เมื่อคุณแม่เดินกลับมาก็เห็นน้องปูนนอนนิ่งหายใจไม่ออกเนื่องจากหยิบเอาเมล็ดส้มมาใส่ลงไปในรูจมูกเล่นจนเกิดการอุดตันทางเดินหายใจ
เด็กที่มีอายุตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป จะเริ่มมีพฤติกรรมการสอดใส่ของต่างๆ เข้าสู่ช่องรูต่างๆของร่างกายนะครับ ช่องรูที่พบได้บ่อยก็จะเป็นช่องรูจมูก แล้วก็ช่องรูหูครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผลไม้ เช่น เมล็ดน้อยนา เมล็ดส้ม เมล็ดถั่ว หรือถ้าเป็นรูหูก็มักจะเป็นเมล็ดถั่วเขียว ถ้าเป็นสิ่งอุปกรณ์รอบๆตัวเด็กนะครับ ก็มีหลายชนิดเลยครับ เช่นลูกปัด ยางลบ ก็เป็นสิ่งที่เด็กชอบนำมาใส่ในรูจมูก และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราพบได้บ่อยก็คือวิตามินซี ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆชอบกินนะครับ แต่ว่าหลายรายก็เอามาใส่เข้าไปในรูจมูกครับ เมื่อเด็กนำของต่างๆเข้ามาใส่ในรูจมูก ก็จะมีอาการอึดอัดแน่นหายใจไม่สะดวกครับ แต่ถ้าหากพ่อแม่ไม่รู้ทิ้งไว้นาน ก็จะมีน้ำมูกที่เป็นสีเขียว มีกลิ่นเหม็นเน่าไหลออกจากรูจมูกข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งมีสิ่งของเหล่านั้นตกค้างอยู่นะครับ ถ้าเป็นในช่องรูหูก็จะเกิดอาการบวมปวดในเวลาไม่กี่วันหลังจากนั้นนะครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าอาจจะมีสิ่งของต่างๆ อยู่ในรูจมูกหรือรูหูที่สำคัญที่สุดอย่าพยายามเอาออกเองครับ มันเป็นสิ่งที่ยากมาก หากคุณแม่พยายามควักล้างออกมา ก็จะทำให้เกิดเลือดออกได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูจมูกหรือรูหู แล้วก็จะทำให้แพทย์สามารถช่วยเหลือเด็กในภายหลังได้ยากครับ ดังนั้น ถ้าหากสงสัยควรจะพาไปพบแพทย์เสียแต่แรกครับ